ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม <laughs> เรเจนะ วันนี้จะมาพูดคุยถึง Honkai Impact 3rd นะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าว่ารู้จักได้ยังไงนะ แล้วก็ประสบการณ์ที่เล่นมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ อาจจะมีทิ้งท้ายด้วย ว่าตอนปัจจุบันรู้สึกยังไงนะ ก็เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะฮะ เกมนี้ได้ยังไงนะ เราจะมาพูดถึงช่วง 2017 หรือเปล่านะที่เขาประกาศว่าจะลงมือถือ เป็นเกมจากค่ายมิโฮโยะนะ ตอนนั้นไม่ได้รู้จักเลย รู้จักแค่นักพากย์ก็เลยมาตามเกมนี้เพราะนักพากย์คุณฮิเมโกะนะ ซึ่งนักพากย์ญี่ปุ่นเขาดังอยู่หลายเรื่องเลย ก็ประมาณเนปจูนพวกนั้นอ่ะ เป็นนักพากย์ชื่อดัง แล้วก็มาตามเกมนี้เพราะ <laughs> นักพากย์ชื่อดัง <laughs> แล้วก็ตอนแรกก็เห็น trailer นะว่ามันน่าเล่นดีนะ ก็เลยมาตาม แต่ก็ไม่รู้สึกไม่เสียดายนะที่มาตามฮงไกเนี่ย ตอนแรกเห็น trailer ก็รู้สึกเหมือนเกม Devil May Cry นะ มันคล้ายๆกันตอนแรกฮงไก trailer ตอนนั้น ช่วง trailer เนี่ย ช่วงนั้นยังเป็น trailer ที่แบบยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วง 2017 ช่วงเปิดเกมแรกๆมันจะเป็น trailer ที่ดูแล้วเหมือนเกมมือถือ <laughs> ไม่เหมือนสมัยนี้นะที่มีเพลงมีอะไร สมัยก่อนก็มีเพลง แต่เป็นเพลงที่แบบมันดูกราฟิกมันอะไรมันเหมือน 1.0 นะ มันก็แบบนี้แหละ แล้วก็ช่วง 1.0 นะ แต่ช่วง 1.0 มันก็ดีแล้ว นั้นที่เรารู้จักฮงไกนะ มาตามเพราะเจธนากาลีเอะนะ ตอนนั้นชอบเรื่องเนปจูนก็เลยมาตามฮงไก โอเค ก็เดี๋ยวไปต่อที่ประสบการณ์การเล่นเลยแล้วกันนะ มาพูดถึงประสบการณ์การเล่นกันนะฮะ <laughs> หลังจากที่ช่วงแรกนะ ก็เป็นเกมที่เฉยๆนะ ยังเรามาตามนักพากย์นะ ก็ถ้าเป็นช่วงแรกก็จะรู้สึกเฉยๆไม่มีอะไรพิเศษนะ เนื้อเรื่องก็เอื่อยเฉยใช้ได้ <laughs> ช่วง chapter 1 ประมาณ chapter 1 ถึง 6 แต่6นี่มันก็ไม่เฉยนะ แต่ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่อง <laughs> ตอนนั้นยังไม่ได้ตามเนื้อเรื่องมากนะ ก็เลย เป็นแบบนั้นไปนะ ก็เลยตามแต่ gameplay แล้วก็ช่วงแรกๆก็ยังมี ตัวละครไม่เยอะนะ มีเคียน่า มีแล้วก็โบเนียนะ 3ตัวนี้เป็นหลัก แต่ส่วนใหญ่ที่กลับมาเล่นก็เพราะว่าซากุระ ซากุระทำให้เราเลิกไม่ได้นะ ช่วงนั้นยังไม่มีการันตีก็เลย เปิดกาชาแบบไม่ต้องพูดอะไรเลย <laughs> กาชานี่เกลือมาก ก็เลยเป็นช่วงที่ ยังยอมรับว่าเน้น gameplay อยู่ยังไม่เน้นเนื้อเรื่องมาก จะมีก็หลังจาก chapter 8ขึ้นไปนะ บทที่8หลังจากบทที่8ก็รู้สึก เริ่มอินขึ้น ก็นั่นแหละ แต่ก็ หลังๆมาก็เริ่มรู้สึกว่าติดเยอะมากขึ้นนะ หลังจากกลับมาเล่นตอนนั้นหายไปประมาณช่วง หลังจาก ช่วงตอนพี่เมย์เป็น Herrscher of Thunder นะ ก็หายไป รู้สึกขี้เกียจเล่น ตอนนั้น แล้วก็เนื้อเรื่องไม่ได้ตามนะ ตอนนั้นเราไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรเลย ก็เลย ตามแต่ gameplay แล้วก็เลิกเล่นไป ช่วงนั้นมีปัญหาอะไรเยอะแยะ นะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาเล่นแบบ ทุกวันแล้วนะ แล้วก็ตามเนื้อเรื่องครบละ ก็ถือว่าหลังจาก ประมาณช่วงดูดู ร่างทองนะ ดูดูร่างทอง ก็ เป็นงั้นไป ตอนนั้นก็กลับมาเล่นช่วงดูดูช่วง ลิต้าโรสแมรี่นะ ก็ โรสแมรี่นะ เรากลับมาช่วงนั้น แล้วก็ช่วงที่ เกนชินกำลังจะออก <laughs> ก็เลยกลับมาเล่น ก็นั่นแหละนะ ส่วนถัดไปก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะ ที่ดี หลังๆนี่ดีมาก แต่อาจจะไม่ดีตรงศัพท์วิทย์ ถ้าเกิดคนไม่รู้เรื่องวิทย์นี่ก็อาจจะปวดหัวได้ นี่นะคือเรา <laughs> ช่วงหลังนี้ก็ เขาก็จะมีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องเป็น Open World นะ ซึ่ง รายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปพูดกันคลิปอื่นนะ เอาประสบการณ์ก็ถือว่าดีอยู่ Open World เป็นการสไตล์การเล่าเรื่องแบบใหม่ ที่เขาลองมา เยอะละ หลายๆครั้งเขาก็ลอง มาแบบเขาอยากให้มันคล้ายๆกับเกนชินแล้วมั้ง เขาก็เลยอยากลอง Open World มันอยาก miHoYo อยากจะลองอะไรใหม่ๆก็ชอบนะ ชอบที่เขาพยายามทำอะไรใหม่ๆ แต่บางทีก็ มีบั๊กเยอะนะ ช่วงนี้ก็มีวอคิลี่ที่มีสไตล์การเล่นแบบใหม่นะ นอกจากดาบปืน ใหญ่ของบัวเนียแล้วก็ ปืนคู่ของเคียน่า ตอนนี้ อาวุธเหมือน ใส่ไปงั้นแหละ <laughs> แต่ gameplay มันเป็นอีกอย่างหนึ่ง เหมือนอาวุธมีไว้แค่ใส่ของ อาวุธมีไว้แค่ใส่ของนะ ตอนนี้ แต่ gameplay ก็ยกตัวอย่างก็จะเป็นแบบเคียน่านะ ที่ใส่อาวุธปืนคู่ แต่เล่นจริงๆเล่นดาบ <laughs> ไม่รู้จะใส่ทำไม <coughs> ก็แค่นี้นะสำหรับประสบการณ์ อย่างอื่นก็จะเป็นของยิบย่อยแล้วนะประสบการณ์ ช่วงนี้เกมนี้นะ มีระบบอื่นเข้ามามากมาย แล้วก็ น่าจะหมดแค่นี้สำหรับประสบการณ์ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะ อันนี้ถือว่าเอามาพูดแบบยิบย่อยนะ แบบ รวดเร็ว แต่ประสบการณ์ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรละ การเล่น แต่รู้แค่ว่า ปัจจุบันนี้ มีอะไรหลายๆอย่างให้เล่นแล้วมันรู้สึกดี ดีต่อคนเล่นแล้วก็ดีต่อ เกมด้วย เพราะเกมช่วงแรกๆมันเหมือนเกมมือถือมาก เกมมือถือแบบมือถือจ๋าเลย ก็นะ ช่วงแรกนะ ช่วงนี้ก็ ตอนนี้อยู่ในช่วงไคลแม็กซ์ด้วยนะ เนื้อเรื่อง เกมนี้ ให้กับ gameplay เลย gameplay ก็ดีขึ้น ดีมากเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ ในช่วงคลิปนะ ตอนนี้กำลังจะ น่าจะได้ on air ตอน ไอจังมานะ ไอพีเรียนนะ ยังไงก็อย่าลืม ว่าเนื้อเรื่องก็ถือว่าดีนะ ตอนนี้ยังเป็น Open World Chapter 32 32 นะ ก็ลองไปเล่นกันได้ Open World ดีนะ Open World ครั้งนี้ดีมาก แล้วก็ ถือว่า พัฒนาเยอะ อาจจะมีอะไรบ่อยๆ เดี๋ยวคลิปอาจจะมีมาบ่อยๆนะ ถือว่า อยากจะกลับมาอัพคลิปเหมือนเดิมแล้ว <coughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็อาจจะทำคลิปเกนชินลงมาในช่องบ้างนะ ก็เพราะว่า เล่นแล้วมันติด <laughs> เกนชิน ตอนแรกก็ไม่ได้อยากทำ แต่ว่า รู้สึกในเรื่องมันเริ่ม น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวจะลองทำคลิปดูนะ แล้วก็อีกอย่างนะ แพทต่อไปจะมี แพทด้านหน้าก็อาจจะมีตัวละครที่ ลูกเล่นเยอะมาก หรือเอาไว้ทำเผื่ออนาคต ก็นั่นแหละ เกมฮอนไคก็ยังถือว่าดีอยู่ ถ้าเกิดใครอยากลองก็ลองได้นะ เป็นเกมแอคชั่นนะ แอคชั่นไซไฟเลยแหละ ถือว่าดีนะเนื้อเรื่อง หลังจาก chapter 6 อ๋อ หลังจาก chapter 6 ก็จะถือว่าดีมาก เนื้อเรื่อง ส่วน gameplay นี่ดีอยู่แล้วนะ พอ ตัวละครใหม่ๆออกมาก็จะดีขึ้น มาก แล้วก็ตัวมันเยอะแล้วด้วยแหละ มีพวกเฟรมเชเซอร์ มีพวก เอลิเซีย พวกเอเดนเข้ามาก็ถือว่า หลายตัวละครอยู่ ยังไงก็ฝากโบเนียไว้ด้วยนะ ชอบโบเนียมาก ยังไงก็ ไว้เจอกันครับ